สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พามาดู มะเขือที่บ้านไร่วังพยอมได้ใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงข้าวสาร 15 กิโลนะคะ หรือว่า 1 ถังนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือ ไม่แน่ใจนะคะว่ามะเขืออะไร เพราะว่าเจ้าของเขาบอกมาว่ามีมะเขือ ยาวกับมะเขือ ลายนะคะ คือ มะเขือที่เขาเรียกตอร์ปิโดนะคะมะเขือกรอบลูกเล็กๆนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ ว่าใช่หรือไม่ใช่ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เด็ดยอดเข้าไปตอนนี้ก็เริ่มแตกมาใหม่นะคะ และเริ่มมีดอกติดดอกแล้วนะคะ ถุงดำขอโทษค่ะ ถุงข้าวสารนี้นะคะ ข้างล่างนี้จะเป็นใบไผ่ล้วนๆนะคะ ข้างบนก็เป็นดินขุยไผ่ ที่กอไผ่นะคะ กวาดกวาดเข้ามาใส่ข้างบนนะคะ อันนี้ต้นอะไร รวบรวบมาติด มีแตกด้วย อันนี้ก็เริ่มแตกใหม่นะคะ เริ่มเป็นกอนะคะ นี่ค่ะ ถ้า เขา เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ในถุงข้าวสารแบบนี้นะคะ ก็จะบอกกับเพื่อนๆว่าผู้ที่มีที่ปลูก น้อยนะคะ สามารถที่จะปลูกลงถุงแบบนี้นะคะ ใส่ถุงใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ตั้งเรียงๆกันไว้ บ้านหนึ่งมี4คน ปลูกสัก อย่างละ2ต้น2ต้น พอเก็บกินวนไปเลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูกมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะคะ ปลูกอย่างละ2ต้น2ต้น กินไม่หวัดไหวเลยนะคะ แต่อันนี้ ก็รู้สึกว่าโตขึ้นมาหน่อยนะคะ ตอนแรกเอามาใบเหลืองๆทำท่าเหมือนจะตายเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ เด็ดยอดและแตกใหม่งามปึ๊บเลยนะคะ ใบอ่อนเนาะเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ต้นมะเขือพวงนะคะ เขาขึ้น ในผ้าใบที่บ้านไร่วังพยอมปูไม้ พันไม้นะคะนี่ค่ะ บ้านไร่วังพยอมก็ถอนนะคะ ถอนแล้วก็เอามาตั้งไว้เฉยๆเลยนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มแตกยอดมาใหม่อีกแล้วนะคะ เป็นไม้ที่เรียกว่าโตยาก ขอโทษค่ะ เป็นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะคะ ว่าเดี๋ยวจะเอาลงถุงดำเหมือนกัน ถุง ข้าวสารเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะนี่ค่ะ ใบใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้เริ่มมีดอกติดดอกแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ไม่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยนะคะ แต่อยู่ในร่มนะคะนี่ค่ะ มันจะร่มป่าไม้แบบนี้นะคะ เห็นตัวอะไรไหมคะ นี่ค่ะ ลูกลิงของบ้านไร่วังพยอมนะคะนี่ค่ะ ตายขึ้นไปแถบทางนี้อีกตัวนะคะ น้องหนูดำกับน้องชิมิชิมินะคะ ส่วนตรงนี้ก็มะเขือพวงนะคะมะเขือพวง อันนี้อยู่ในกระถางดำนะคะ กระถางดำ8 นิ้วนะคะนี่ค่ะ ดกมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ว่าเดี๋ยวจะเอาไว้ใส่แกงพะแนงเนาะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นมะเขือตอนแรกว่าเป็นมะเขือคางกบ ทำไปทำมาจะไม่ใช่มะเขือคางกบนะคะ นี่ค่ะ คล้ายๆมะเขือขื่นนะคะ กินรู้สึกจะคันๆลิ้นนะคะ ก็ว่าเดี๋ยวจะตัดแต่งใหม่หรือจะฟันทิ้งเลยก็ยังไม่แน่ใจเลยนะคะ เพราะว่ากินไม่อร่อยก็จะไม่เก็บไว้นะคะ เขาก็มีดอกออกดอกแล้วก็ติด ผลอยู่เรื่อยเลยนะคะ ได้พอแกงนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่เป็นมะเขือคางกบที่ซื้อเม็ดมาเพาะนะคะนี่ค่ะ ลูกเริ่มโตแล้วนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจเลย ซองหนึ่ง ได้แค่ต้นเดียวนะคะ ก็น่าจะเป็นมะเขือคางกบ เนี่ยค่ะลูกลายๆแบบนี้นะคะ ใช่ไหมเอ่ย ส่วนตรงนี้ก็เป็นแตงกวานะคะแตงกวากระถางนะคะนี่ค่ะ ที่ป้าลังพยอมได้เอามา ชำไว้ ย้ายจาก ถาดนะคะ มาใส่กระถางไว้ ไอ้หนูของยายลงขุดหมดเลยนะคะอันนี้ก็เลยมาหยอดในนี้เลยนะคะ ขึ้นโตแล้วนะคะอันนี้ก็ต้องย้ายที่ เตรียมตั้งกับพื้นดินได้แล้วนะคะ แต่ก็ยังเสียวๆไอ้หนูของยายนะคะส่วนอันนี้ก็เป็นถั่ว ที่ป้าลังพยอมย้ายลงมาใส่กระถางนะคะ คนที่มีพื้นที่น้อยสามารถที่เราจะ ปลูกลงกระถางแล้วแขวนได้นะคะ ปล่อยให้เขาเลื้อยตามสายแขวนได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะที่ ซื้อมาหนึ่งซอง ได้แค่ลูกเดียวนะขอโทษค่ะได้แค่ต้นเดียวนะคะตอนนี้เขาติดลูกแล้วนะคะ ซื้อมะเขือ จาน ขาวนะคะแต่ได้เป็นมะเขือจานเขียวนะคะนี่ค่ะ ลูกใหญ่ผัดได้แล้วนะคะต้มได้แล้วนะคะนี่ค่ะ กำลังสวยเลยนะคะ แล้วก็ติดดอกใหม่นะคะนี่ค่ะติดดอกติดลูกติดผลใหม่นะคะเพียบเลยนะคะต้นเดียวก็พอกินนะคะรอให้เขาโตเต็มวัยก่อนนะคะ บำรุงสักหน่อยอันนี้ก็ใส่ขี้งัวโรยเข้าไว้นะคะนี่ค่ะ ใส่ขี้วัวอย่างเดียวเลยนะคะไม่ใส่ ฮอร์โมนอย่างอื่นเลยนะคะ ดอกสีสวยด้วย ส่วนตรงนี้ก็ เป็นผักขมจีนนะคะนี่ค่ะ ยอดอวบๆแบบนี้นะคะผัดน้ำมันหอยอร่อยนะคะ โอ้ยมีตัวแมลงมาเกาะอีกแล้ว นี่ค่ะ ผักขมจีนเป็นพืชอาหารที่มีโปรตีนสูงมากๆนะคะ แถมมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะนี่ค่ะใบใหญ่มากๆเลยนะคะนี่ค่ะใบใหญ่กว่ามืออีกนะคะ ก็ได้ไว้หลายต้นนะคะสำหรับ ผักขมจีนนะคะ ถ้าเขาเป็นดอกแบบนี้นะคะจะอร่อยมากๆเลยนะคะตัดดอกตรงนี้นะคะแล้วไปผัดน้ำมันหอยนะคะ ให้ไฟแรงๆน้ำมันให้ขึ้นฟันเลยนะคะ ให้ขึ้นควันเลยนะคะแล้วก็เอานี้ลงไปผัดนะคะ จะอร่อยมากๆเลยนะคะใส่น้ำมันหอยนิดนึงใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะจะอร่อยมากๆนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ